เดี๋ยวจะร้องให้ฟังแบบว่าเพราะเลย เมื่อบอกกูร้อง
มึงร้องสักทีดิมาดิ
จะโชว์
พูดอยู่นั่นน่ะ
ก็ข
ทุกคืนไอ้โป๊ะตึงตึงไอ้โป๊ะตึงตึงมาแล้วนั่นน่ะ
อคุยหน่อยไม่ได้เหรอ
คุยอยู่นั่นเนี่ยไม่ขึ้นสักที
อ่ะ แม่น้องนางสวยน้องช่างเหมาะเจาะน้องเจ้าเจ้าเป็นลูกเต่า เราใคร ว่าเราใคร มาเจอแม่สาวที่ชื่อดำดงพี่บอกตรงตรง ถูกใจ ถูกใจหน้าตาตลกสกปรกโสโครกดู ตลกสกปรกไปใหญ่ ไปใหญ่หน้าตาไม่ดีแต่แม่เสือกมีแฟนหล่อหน้าตามันก็ ขี้เหร่ไง
กูจะสวยตอนไหนกูจะสวยตอนไหนที่มึงลองน่ะ
มันเป็นการเปรียบเปรยเดี๋ยวมันจะเข้าสวยแล้ว
เออเอามึงลองที่มึงเอาให้กูสวยเลยเด้อ มึงฝากตัวให้กูเพื่อให้กูนะ
ฝากตัวสักนิดนะ
เออ
ฝากชีวิตด้วย
เออ
ฝากไว้ด้วยก็ช่วยกันไว้ให้มาเป็นสะใภ้ เถิดนั่นแล้วก็จิกกะลาหัวมัน
เออ
ถ้าใช้ไป อย่าให้มันอยู่ ที่บ้านนี้เป็นกาลากีนีราชบุรีไง มันอยู่ที่ไหนก็ให้มันอยู่ที่ไปเถิดแต่มาอยู่บ้านเกิดกูไม่ได้ ไปเที่ยวบ้านโป่ง
มึงทำเล่นฝากเลยฝากเลย
ไปโรงพยาบาลไปเที่ยวบ้านโป่งแถวโรงพยาบาลขอให้มันนั้นเอามีอันเป็นไป ไปวนเวียนขอให้โดนรถชนนะ
อืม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 
กำลังฝากตัวเลยนะกำลังเพราะๆเลย
อืม มึงฝากตัวอะไรกูไม่ดีตั้งอย่างเลย
ไม่ใช่กูไม่หมายถึงว่า
กูจะดีตอนไหนเนี่ยมึง อดกูอยู่ไม่ได้แล้วเหรอวันนี้ก็นี่
อยู่ได้บ้านโป่งยินดีต้อนรับ
กูปล่อยมึงฝากตัวให้กูได้
บอกกูเลยจะฝากนี่ไง
กูเดินไม่ได้ใช่ไหมในบ้านโป่งอ่ะ
มึงเดินไปเลยมึงเดินไปทางไหนก็ได้
เออเออ
เออมึงเดินไปเลยทางไหนก็ได้อะ
กู ฟัง
อ่ะ
ฟังไอ้กูดีอ่ะพูด
เอา แบบว่าพอฝากแล้วแบบว่าคนรู้จักเลยนะ
เออรู้จักเลยเออ
คนแบบรู้จักเลยนะ
เอาดิ
ฝากไว้นะจ๊ะ
เมื่อกี้มันแกล้ง
พี่น้องจ๋ามันอยู่แถวสามห้าดาราไปเที่ยวมันขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะ
คุณเดินน้องขอบคุณเด้อ
ขอบคุณนะ
คุณเด้อน้อง คุณครับขอบคุณครับ
สงสัยบ้านโป่งอะ
ที่นี่แหละ
มึงอยู่ไปเถอะกูคนเลอะเทอะคงอยู่ไม่ได้ กูเด็กที่นี่แท้แท้ไม่มีใครมาแลกูเลยเห็นไหม
เออมึงลองไปมึงลองไปมึงกำลังรักกูเลยเนี่ย
ตัง สักบาท ก็ไม่ให้กูทั้งที่กูอยู่แถวนี้ไง
เออลองไปลองไปเนี่ย
กูเด็กที่นี่แต่เขารังเกียจกูสงสัยกูคงอยู่ต่อไปไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
เอา
ไม่ได้ต้นอยู่ไม่ได้หรอกจากที่นี่เพราะหน้ามัน
ร้องต่อ เฮ้ยเอาดีๆนะว่าเอาดีๆบ้านโป่งญาติกูดูเยอะอย่าให้อายนะให้อายอย่า
บ้านมึงกูต้องให้เกียรติมึง
เออถูกเอาให้ดีเอาให้ดี
ให้มันอยู่ดังเนื้อละจากที่นี่เพราะไอ้ต้นมันหน้าที่นี่
อ๋อ
ใช้ได้
กูใจหายแวบเลย
ก็ใช้ได้ไอ้ต้นน่ะ กูสุดไป กันหมูคนเดียว ชีวิตน่ะ แม่ง ยังงามันสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งดูเถอะคอยดูเถอะมันคิดว่ามันเล่นบ้านตัวเอง ไม่เกรงใจไม่เกรงใจเลยชีวิตแม่ง ที่โต๊ะตัวหนาแม่มันด้วยซ้ำแล้วนะ แม่มันมาดูไหมแถวนี้นะนะ ระวังเลยตอนนี้มันที่โดนตบหน้าให้กระเด็นก็ได้ ให้ก็ได้
เดี๋ยว
กูจะไปแม่งกูจะไป ชาติ
กูว่ามึงโพสเฟซด่ากูเถอะถ้าเกิดมึงโพสขนาดนี้ หรือไม่มึงก็พูดด่ากูก็ได้ไม่ต้องร้องหรอกเสียเวลา
มึงให้กูพูดจ้ากูไม่เก่งโพสต์
อ๋อ